สวัสดีค่ะ สมุดบัญชีธนาคารกสิกรหายนะคะ ต้องทำอย่างไร เสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ คลิปนี้ BY Station มีคำตอบมาฝากค่ะ ค่ะสำหรับบัญชีของทางธนาคารกสิกรไทยนะคะ ในกรณีที่เราทำสมุดบัญชีหายเนี่ยเราไม่ต้องเดินทางไปแจ้งความแต่อย่างใดค่ะ เพียงแต่คุณเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาที่คุณเปิดบัญชีไว้เท่านั้นเองค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปติดต่อขอออกสมุดบัญชีเล่มใหม่ สิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องติดไปนะคะ นั่นก็คือบัตรประชาชนค่ะ เพราะนั่นคือสิ่งที่จะแสดงได้ว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีนั่นเองทั้งนี้ระยะเวลาในการรอคอยสมุดเล่มใหม่เนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะในส่วนของค่าธรรมเนียมการออกสมุดบัญชีเล่มใหม่นะคะก็ ห้าสิบ บาทค่ะ หากท่านใดที่มีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะโทรไปสอบถาม ยังสาขาที่เราเปิดบัญชีก่อนก็ได้ หรือคุณอาจจะโทรไปที่เบอร์ call center ของทางธนาคารกสิกรไทยเลยก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด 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 ค่ะ เบอร์จำง่ายมากๆ ก็เน้นย้ำนะคะว่าคุณจะต้องไปณสาขาที่คุณเปิดบัญชีไว้เท่านั้น ไม่สามารถที่จะเปิดบัญชีไว้ที่หนึ่งแล้วไปขอออกสมุดจากอีกที่หนึ่งแบบนี้ยังทำไม่ได้นะคะ และหากพบว่าเราเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องใช้บัญชีเล่มนั้นจริงๆ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปยังสาขาที่เราเคยเปิดบัญชีไว้ได้นะคะ ก็แนะนำว่าคุณอาจจะเปิดบัญชีเล่มใหม่ในสาขาที่ใกล้ๆบ้านหรือว่าที่คุณสะดวกก็ได้ อันนี้เขาก็ไม่ได้ห้ามนะ หรือจะเปลี่ยนไปใช้บัญชีดิจิตอลเลยก็ได้ ก็ไม่ต้องใช้แบบประเภทมีสมุดบัญชีไปเลยใช้ internet banking อะไรแบบนี้แทนไปนะ mobile bank ก็สามารถที่จะ เรียกว่าลดการเดินทางออกไปข้างนอก สำหรับวันนี้นะคะ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน หากชอบคลิปนี้กดไลค์ให้เราหน่อย กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ